รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่สามสิบนะครับพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับให้สองคู่นะครับเป็นบอล นอร์เวย์นะครับดิวิชั่นหนึ่งนะครับทั้งสองคู่เลยนะครับนะ คู่แรกครับ บานนะครับพบกับนะครับเอ็มจอนดาเลนนะครับนะเตเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ คู่ที่สองครับสตาร์เบกนะครับพบกับนะครับของสวิงเกอร์นะครับเตเวลาเดียวกันนะครับสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับนะคู่แรกครับ เชียร์ไปที่นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ที่ราคาปอนะครับนะจบเวลาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ กินเต็มนะครับแล้วก็ อาเหมานะครับให้สูงแรกไปที่ครึ่งลูกนะครับนะ สูงแรกนะครับไปที่นะครับครึ่งลูกนะ อืมครับนึงนะ นะครับเนี่ยครับ สูงแรกไปที่ครึ่งลูก กินครึ่งนึงครับนะคู่นี้ก็กินสองหน้าครับทุกท่านนะ คู่ที่สองโอ้โหยิงก็อุตลุดนะครับสำหรับ เอเซอักมานะครับนะเชียร์ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ อักมายิงซะไปหกหนึ่งโอ้โหยิงอะไรจะขนาดนะครับทุกท่านนะ กินเต็มนะครับแล้วก็ ให้สูงเต็มเกมนะครับนะเต็มเวลาครับไปที่สองลูกครึ่งนะครับ กินเต็ม นะครับนะ ควงมานี่ก็นะครับกินเต็มทั้งสองหน้านะครับทุกท่านนะ นะครับสำหรับนายยูทูบก็ดีใจด้วยนะครับทุกท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะใครอยากได้บอล วี พี นะครับบอลสดบอลสเต็ปนะครับ นะก็ทาง ไอ ดี ไลน์สุดตัวมาหาเหมาได้ครับส่วนใครนะครับ อยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับนะก็ทาง ไอ ดี ไลน์มาหาเหมานะครับนะ เดี๋ยวเหมาจะส่งลิงก์ให้นะครับทุกท่านนะนะครับ อ่ะมาดูครับวันนี้คู่แรกนะครับ เอเคบาร์นะครับนะพบกับจอห์นเล่นนะครับนะ บ้านผลบอลเนี่ยเปิดมาครับบานเนี่ยต่อนะครับหนึ่งลูกนะครับ มาดูครับห้า ห้านัดล่าสุดนะครับนะที่เจอกันนะครับ โอ้โหต้องบอกนะครับว่า บานนะครับยังไม่สับไม่เคยชนะนะครับเอ็มจอนดาเล่นได้เลยนะครับทุกท่านนะ ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับเอ็มจอนดาเล่นนะครับที่ชนะครับหนึ่งเกมสองเกมสามเกมนะครับนะ นะครับเป็นปีนะครับยี่สิบนะครับแล้วก็สิบเก้านะครับนะ แล้วก็ล่าสุดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ เสมอกันสองเกมครับเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับทั้งสองนัดเลยนะครับนะ แต่วันนี้ทำไมมาต่อเยอะจังนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของบาร์นะครับโอ้โหดูผลงานของพวกเขาครับ นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านนะ แล้วก็ไม่เสมอใครด้วยนะครับนะชนะหมดนะครับ ทั้งห้าเกมนะครับดูยิงครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง ว่าแล้วครับทำไมวันนี้มาต่อซะเยอะเลยนะครับนะ อ่าเรามาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านก็ยังไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับนะ ชนะไปสองเกม นะครับแล้วก็เสมอไปครับสามเกมนะครับดูเสมอครับ เสมอหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับทุกท่านนะ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับ อย่างเอ็มจอร์ดาเล่นนะครับนะห้านัดล่าสุดของพวกเขาครับโอ้โหถือว่าผลงานดีนะครับนะ ชนะไปถึงสี่เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปแค่ หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับ อ่าเรามาดูเกมเยือนกันบ้างครับเป็นไงผลงาน เกมเยือนก็ใช้ได้นะครับทุกท่านนะชนะหนึ่งชนะสองชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ไม่ขาดด้วยนะครับ สองหนึ่ง เอง นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับทุกท่านนะ โอ้โหทำไมวันนี้ต่อซะเยอะนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองเลยนะครับนะ นะครับ เอ็มจอนนาเล่นนะครับนะอยู่อันดับหนึ่งครับ แข่งนะครับ เก้านัดนะครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่ ยี่สิบสองคะแนนครับส่วนนะครับ บาร์ครับอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วแปดนัดนะครับชนะหก นะครับแข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดนะครับเสมอสองไม่แพ้ใครเลย มีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับทุกท่านนะ เกมนี้ สูสีนะครับหมอมองแล้วสูสีนะ นะครับ อ่ะมาดูครับ เกมเหย้านะครับของบาร์แข่งสี่ชนะสองเสมอสอง ไม่แพ้ใครด้วยนะครับ เกมเยือนครับเอ็มจอนนี่ครับแข่งสามชนะสองเสมอหนึ่งก็ไม่แพ้ใครด้วยนะครับทุกท่านนะ อ่ะเรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ อือหือราคาไหลไปทางนู้นเลยนะครับทุกท่านนะ ไหลไปเจ้าบ้านเลยครับ แฮนดิแคปครับเรทแรกเปิดมาครับหนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปด เองนะครับ นะส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ครับ เรทที่สองไหลขึ้นไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับส่วนเยือนไหลลงที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาโอเวอร์เรทแรกครับสองลูกครึ่งเรทที่สองครับสามลูกนะครับนะ ราคานะครับลูกควบลูกครึ่ง สามลูก ก็ถือโอเคนะครับนะแต่แต่น้อยไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับแต่ โอ้โหดูจากแฮนดิแคปของวันนี้ต้องเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ นะครับนะคู่แรกครับเชียร์เจ้าบ้านครับ มาต่อคู่ที่สองครับสตาร์เบกนะครับพบกับคองสวิงเกอร์ครับบ้านผลบอลก็นะครับเจ้าบ้านต่อมาหนึ่งลูกเลยครับ <coughs> มาดูครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ที่เจอกันนะครับสตาร์แบ็ก ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็คองสวิงเกอร์ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปที่หนึ่งเกมนะครับนะ ของสวิงเกอร์ชนะนะครับหนึ่งเกมเนี่ยนะครับดูครับโอ้โหนานมากนะครับนะ แล้วก็เสมอที่หนึ่งเกมนะครับนู่นครับโอ้โหตอนสิบห้าเลยนะครับนะ ที่เหลือครับ นะเป็นสตาร์แบ็กนะครับ นะที่ชนะนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของสตาร์แบ็กนะครับ นะครับห้านัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยครับยังไม่ <coughs> นะครับ แพ้ใครเลยนะครับท่านนะ ชนะโอ้โหแบบนึงครับนะ ชนะไปถึงนะครับสามเกมนะครับแล้วก็เสมอ นะครับสองเกมนะครับ เรามาดูครับเกมในบ้านครับเป็นยังไงครับในบ้านห้านัดล่าสุดของพวกเขา ในบ้านนะครับทำได้แค่ชนะหนึ่ง เสมอสอง แพ้นะครับแพ้สองเกมครับในบ้านไม่ค่อยดีนะครับนะ เอาเรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับห้านัดล่าสุดของพวกเขานะครับ สำหรับของสวิงเกอร์นะครับโอ้โหนี่หนักเลยครับนะชนะได้แค่หนึ่งเกม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปครับ สามเกมนะครับนะ เอาเรามาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหเกมเยือน ไม่ work ครับไม่ชนะใครเลย นะครับทำได้แค่นะครับเสมอหนึ่งเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปครับ สี่เกมเลยทีเดียวนะครับนะ ตารางคะแนนครับสตาร์แบ็กครับอยู่อันดับสี่ครับแข่งแล้วแปดนัดครับชนะสี่เสมอสามแพ้หนึ่งนะครับอยู่ สิบห้าคะแนนครับส่วนครับคองสวิงเกอร์อยู่อันดับสิบเอ็ดครับแข่งแล้วก็แปดนัดเท่ากันชนะสอง เสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับอยู่เจ็ดคะแนนนะครับถือว่าแพ้เยอะนะ อ่าดูเกมเหย้าครับ สตาร์แบ็กแข่งสาม ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเนี่ยนะครับในบ้านเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เสมอสองแพ้หนึ่งครับ อ่ะเกมเยือนของของสวิงเกอร์ครับโอ้โหเจอกัน ถือว่าถูกเวลาถูกคู่นะครับแข่งสี่นะครับไม่ชนะใครเหมือนกันไม่เสมอแต่แพ้เยอะนะครับแพ้สี่เกมนะเกมเยือนไม่ดีจริงๆนะครับ เกมเยือนแข่งสี่แพ้สี่เลยนะครับนะ อ่ะเรามาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปก็ ราคาน้ำใกล้เคียงมากเลยนะครับนะ นะครับเนี่ยถ้าเป็น rate ราคาหนึ่งลูกครับเนี่ย rate หนึ่งลูกนะครับ rate แรกเปิดมาหนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม น่าเล่นนะครับนะ ส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับแต่มันไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับราคา over rate แรกครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับถ้า rate แรกแล้วก็ rate ที่สองเลยครับ ราคา ลูกลูกครึ่ง ถือว่าน้อยนะครับนะ แล้วก็น้ำอยู่ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่ากัน นะครับ นะสังเกตครับที่เจอแบบนี้ครับอาเหมาก็เจอหลาย หลายคลิปนะครับ แบบนี้ครับนะ น้ำเท่ากันแบบนี้นะครับ นะอาเหมาขอเชียร์นะครับ บอกเลยครับเชียร์บอลต่อนะครับหรือเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะ เอ็ม แปดแปด ล่ะโอ้โหนี่เก้าสี่ เก้าสามนะครับนะ ถ้าถ้าดูแฮนดิแคปไม่ชัวร์ครับอาเหมาได้ดำครับ เช็คหน้าเว็บกันได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ห่างกันไม่เท่าไหร่เลย คู่นี้ จะยิงขาดหรือเปล่าครับในบ้านก็ไม่ค่อยดี นะครับสตาร์แบกถ้าลูกดึงหน้าเล่นนะครับ อืม อ่ะอาเหมานี่ไม่ให้ไม่ให้ราคาแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้อ่ะ สรุปดีกว่าครับ คู่แรกครับ อ่ะจับไปครับบานนะครับใช่หรือเปล่า โอ้โหวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาลืมกันนะอาเหมาอ่ะใช่ครับถูกต้อง นะครับ โอเค จับไปครับบาร์ครับคู่แรก ตัวคนลูกครึ่งครับนะ นะให้สูงไปด้วยครับ สองลูกครึ่งครบสามนะครับ อ่ะแล้วก็ให้ต่ำนะครับ ลูกคนลูกครึ่งทุกท่านไม่ต้องไม่ต้องงงนะครับ ว่าทำไมอาเหมาให้แบบนี้นะครับนะ อาเหมาดูแฮนดิแคปดูราคาน้ำเป็นหลักนะครับทุกท่านนะ คู่ที่สองครับ โหต่อเยอะไปนะครับอาเหมาชอบลูกหนึ่งนะครับนะ ไปครับสตาร์แบกไปนะครับนะ เชียร์ลูกหนึ่ง สูงด้วย นะครับ นะให้สูงด้วยครับนะ อ่าแล้วก็ให้ต่ำครับเหมือนกันเลยครับนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะใครอยากรับสิทธิ์เพิ่มก็ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับนะใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากนะครับกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ